ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ก็ได้มาจุดเตาใหม่ให้เบิ่งนะครับ อีกเตาหนึ่งที่ว่าอยู่ข้างกันครับ สำหรับเตานี้ก็ รอเปิดนะครับฝั่งขวามือนะครับ เปิดเช้ามื้อวานนี้ก็เผาแล้วนะครับ เผาง่ายนะครับ แต่ว่าเตานี้ ตั้งแต่เฮ็ดมาก็บ่ได้เผาจักเทื่อนะครับ ก็สิได้มาอัปโหลดให้เบิ่ง เป็นหยังทั้งช่องคือ อัปโหลดแต่เรื่อง เผาถ่าน แบบคล้ายๆเดิมๆมันบ่แม่นเดิมๆนะครับก็คือ การเผาถ่านนี่ ก็อยากให้ FC เข้าใจว่า เวลาเราเผาถ่านไปแต่ละครั้งการเผาถ่านมันบ่คือเก่านะครับประสบการณ์ต่างๆแล้วก็ การเรียนรู้แล้วก็สิ่งที่ได้มามันเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นเตานี่นะครับ ขุดคือกัน เฮ็ด ตะแกรงคือกันนะครับ เวลาเอาเศษถ่านใส่ พัดลมเป่าครับเบิ่งบ่มีผลหยังเลยครับอั้นอยู่จั่งซี้นะครับ เห็นบ่ อันนี้ก็ต้องแก้ไขนะครับปัญหา ต่างๆนะครับ ต้องแก้ไข ผมถึงว่าทางช่องถึง อัปโหลดบ่อยๆนะครับการเผาถ่านเพราะว่า มันบ่คือเก่านะครับบางที่เทคนิคต่างๆวิธีการต่างๆก็ มันเป็นประโยชน์กับ FC ที่เขามาเบิ่งแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมที่ว่า เป็นมือใหม่ก็สิได้เรียนรู้ไปนะครับ เพราะว่า เพิ่นบ่เคยเผานะครับบางคนแต่ถ้าคนเผาแล้วก็ว่าง่ายๆนะครับ แต่ว่าให้นึกถึงเพื่อนๆที่ว่าบ่เคยเผานะครับผมคิดข้อนั้นสำคัญนะครับ ก็สิได้เป็นความรู้นะครับทางช่องเฮาก็เลยสร้างคลิป ขึ้นมาในคลิปกรณีที่ว่าเป็นคลิปที่เป็นช่องที่ว่าให้ความรู้โดยเฉพาะนะครับ สำหรับผู้ที่มีประสบการณ์หรือว่ามืออาชีพก็ ขอให้ผ่านๆไปนะครับเพราะว่าเฮารู้แล้วนะครับมันก็สิเป็นคล้ายๆว่าง่ายๆหรือว่าเดิมๆเก่าๆจังซี่นะแต่ถ้าเกิด FC คนใดที่ว่ายังรักช่องหรือว่าความรู้ ศรัทธา ในความรู้ของทั้งช่องจังซี่ก็เบิ่งนะครับเป็น FC ผูกพันมาตลอดนะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ แต่ที่นี่ก็ได้มาปรับความเข้าใจกันก็คือว่า เป็นหยังคือมีแต่เรื่องเปิดถ่านแล้วก็เผาถ่านบ่มีเรื่องอื่นนะครับ มันก็มีคือกันนะครับผมก็พยายามสอดแทรกเข้าไปนะครับ ก็ขอให้ FC เข้าใจนะครับ กับมื้อวานนี้การเผาถ่านก็มีประสบการณ์คือกันเห็นบ่ครับมื้อวานนี้ก็ได้ประโยชน์ก็คือ การอบถ่านนะครับ การอบถ่านนี่เป็นประโยชน์ที่ดีมากเลยนะครับเฮ็ดให้ ไม้ในเตามันร้อนแล้วก็ พอมาโดนความร้อนก็คายแก๊ส นะครับปั๊บทันทีเลยนะครับ แบบนี้นะครับก็ได้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ได้บอกกันนะครับ แล้วก็อีกหลายเรื่องเลยนะครับในมันสมองของทั้งช่องนะครับ พอออกมาคลิปนี่ก็บ่รู้จักสิเว้าหยังครับมันยาวนะครับ สำหรับเตานี่นะครับก็มีปัญหาเมื่อคืนนี่ผมก็ได้อุ่นอบไว้นะครับ ไฟก็ดับครับ ไฟดับ อันบ่มีหยังเลยผมก็เลย ทิ่มไปนะครับ พอมาจุดตอนเช้า ใส่พัดลมนะครับก็เป็นอยู่จั่งซี้นะครับก็ต้องได้แก้ไขเป็นเพราะตะแกรง ที่ไปบ่หรือว่า ห่าง อั้นไปบ่อากาศบ่เข้าบ่จั่งซี้นะครับ ผมถึงว่า สิอัปโหลด ความรู้ต่างๆนะครับในการเผาถ่านไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นความรู้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาชี้แจงแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องการความรู้ของทั้งช่องนะครับว่าเป็นอย่างไรมาอย่างไรนะครับ กะเตานี่ผมสิได้ให้เบิ่งนะครับ เป็นเตาข้างกันนะครับ สำหรับเตานี่ก็ เผาหมู่ว่านนะครับก็สิได้เปิดตอนเช้านะครับ ต่อไปก็สิได้สลับกันอยู่จั่งซี้นะครับหรือว่าพร้อมกันบางทีก็สิ เฮ็ด ถ่ายเผาพร้อมกันนะครับก็สิได้ มีประสบการณ์นะครับการแยกการทำงานเป็นแบบใดแบบใดไปอีกนะครับแล้วก็ ความคิดเห็นของ FC นะครับ ในการขัดแย้งนะครับหรือว่า สิ่งต่างๆความรู้ต่างๆนะครับก็ขอให้เขาคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ เป็นความรู้ทั้งนั้นนะครับบ่มาทะเลาะหรือว่า อยู่ ตะแคง แยกทางแบบ ให้เกิดเรื่องเกิดเล่าบ่แม่นจั่งซั้นนะครับเป็นความรู้นะครับผมก็บ่แม่นเก่งไปนะครับเก่งมากๆนะครับบ่แม่นว่าสิรู้เบิดทุกอย่าง ก็ได้อาศัยความรู้จาก FC นะครับ มาร่วมกันนะครับ เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากนะครับแต่ละคอมเมนต์นะครับดีมากแล้วก็ สิให้น้องใหม่ที่ได้เข้ามาชมก็สิได้ รับรู้แล้วก็ได้อ่านนะครับ เพราะว่า บางที่ FC บางคนมีความรู้หลายนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับใต้คลิป เพราะว่า ก็สิได้เป็นความรู้นะครับบ่ได้มีการขัดแย้งใดๆเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า เป็นความคิดเห็นต่างนะครับแล้วก็เป็นความรู้นะครับ ทั้งช่องยินดีนะครับ ยินดีมากๆเลยนะครับคอมเมนต์มานะครับ เฮ็ดจังซั่นจังซี่แบบนั้นแบบนี้ดีมากเลยจังซั่นจังซี่เฮาก็คอมเมนต์มาแล้วก็สิได้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับ ที่ว่าเขามาชมนะครับ ทั้งช่องก็เพียงเป็นสื่อกลางนะครับ เป็นสื่อกลางนะครับว่า เป็นหนังสือเล่มหนึ่งจังซี่นะครับพอมีคนมาเปิดอ่านก็สิได้ความรู้จังซี่นะครับ แล้วก็มีหลากหลายเรื่องจังซี่นะครับ แต่ละคลิปนะครับ ก็สิได้ให้ เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ เอาจุดนั้นนะครับบ่แม่นจุดทั้งช่องอย่างเดียวนะครับ มองไปกว้างๆนะครับ ขอให้ FC นะครับคอมเมนต์มาเพราะว่ามีความรู้หลายกว่าผมอยู่แล้วนะครับก็คอมเมนต์มานะครับ บ่แม่นว่าคอมเมนต์ในเรื่องคลิปก็ได้ครับคอมเมนต์มาบอกว่าจังซั่นจังซี่ก็ได้ครับบ่เป็นหยังนะครับทั้งช่องยินดี น้อมรับนะครับ ยินดีมากๆเลยนะครับบ่แม่นว่า สิขัดแย้งนะครับ ก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอให้ FC เข้าใจนะครับ ทั้งช่องบ่มีการขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอให้คอมเมนต์มามีความรู้หรือว่าสิผิดสิถูกอิหยัง ก็พิจารณากันนะครับบ่เป็นหยังครับบ่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับครับ ครับ มาแล้วครับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ว่าถ่ายคลิปไปนะครับ มาแล้วนะครับ สงสัยแห้งนะครับ เตานี้แห้งนะครับ แต่ว่าบ่ทันมีเปลวขึ้น เพราะว่า ยังบ่ทันใส่ฟืนนะครับ บ่ทันใส่ฟืนถ้าใส่ฟืนหน่อยลงไปก็สิแห้งนะครับ แห้งพึบเลยนะครับ อันนี้เพียงเป็นเศษถ่านนะครับทำงานนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เตานี้ก็นึกว่าสิมีปัญหานะครับก็คงสิบ่มีปัญหานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่นี่มีแห้งสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ